ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูว่าโต๊ะนี้เป็นอะไรมาก่อน โต๊ะนี้เป็นกล้วย กล้วยนี่ประมาณ100 หวี กล้วยตัวนี้ประมาณ100 หวีแต่ตรงนี้มาเป็นสับปะรดได้ยังไงเพื่อนๆโอ้ พังหมดแล้ว ตรงนี้เละเทะหมดแล้วเหลือแต่ร้านแล้วตอนนี้เกือบหมดแล้วเนี่ยเกือบหมดแล้ว โอ้เมื่อเช้านี่เยอะมากเลยนะเป็นภูเขา ลูกหนึ่งอะลูกใหญ่เลยภูเขาลูกใหญ่เลยเมื่อเช้าโอ้โหมันขายได้ยังไงเฮ้ยคนนี้มันขายได้ไงวะ เฮ้ยหมดได้ไงเนี่ยฮะ
อะไร
เฮ้ย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเนี่ย
อะไรคะ อะไรคะ
กูไม่อยากจะเชื่อเลยขายของนะเมื่อเช้ามันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ขายดีอ่ะ เขาบอกเป็นภูเขาเลยป้าแตนดูขายดี
โอ้โหเฮ้ย
ให้ป้าแตนพูดดินะ
ไอ้ อนุขายเป็นด้วยนั่นน่ะ
อ้าว
อ้าวไม่ใช่พระเอกโอ้ยไอ้หาทำไมมันหล่อจังวะ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยแตน หมดแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้เหรอ เจ๊
จ้ะ
โอ้โห
ขายดีค่ะของดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คุณเจ๊
สวัสดีค่ะ ของดีค่ะขายดีค่ะ
ต้อง ผมต้อง
ของอร่อยค่ะ
โอ้
ของอร่อยนะคะ
โหไม่อยาก มันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ
เวลามาอุดหนุนที่นี่นะคะ
โอ้โห
ร้านนี้ร้านแม่แตน
โอ้ร้าน
ตลาดลาว
แตนตลาดลาวดอนเมืองใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ใครไม่รู้จักก็เชยเลยใช่ไหม
ตลาดลาวดอนเมือง
โอ้ถ้าใครไม่รู้จักแม่แตนตลาดลาวดอนเมืองก็เชยมากเลยว่าตรงนี้เพราะคนดอนเมืองเขารู้จักกันเยอะ
เชิญเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็แล้วแต่แล้วพรุ่งนี้จะมีอะไรไหมหมูมีไหมหมู
หมูไม่มีค่ะพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ไม่มีหมูอ๋อปีนี้ไม่ได้ทำเนาะ
เพราะกินไหวค่ะ
นี่เป็นร้านป้าแตนดอนเมืองครับเพื่อนๆคือแกขายของแบบ
หมูอาทิตย์หน้า
ไม่อยากจะเชื่อเหลืออยู่นิดเดียวพี่น้อง <coughs> นี่ ดู ของแกต้องขายไม่สวยแกไม่ขาย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไม่สวยไม่มาขาย
แกต้องใช้แบบ หวานด้วยเหรอเนี่ย
หวานเจี๊ยบค่ะ
ลูกอะไรอะเจ๊
สาลี่ค่ะ
อ๋อสาลี่สาลี่
สาลี่น้ำผึ้งค่ะ
สาลี่น้ำผึ้ง
หวานเจี๊ยบนะคะ
อือฮะ โอ
เชิญเลยนะคะมาที่ดอนเมืองได้เลยค่ะ
้ ดอนเมืองต้องมีร้านป้าแตนไม่ว่าแต่ว่าจะ
ตลาดลาว
โอ้เทศกาลนี่ทุกเทศกาลเลยนะลงแบบเนี้ยนะ
เธอนะคะพี่นง
จ้ะ
โอ้เจ๊เอาเลย อันนี้เป็นโอ้ต้องใส่เสื้อแดงด้วยเหรอ
จ้ะวันนี้จีนต้องสีแดงนะคะ
โอ้ โอ้ดูร้านเขาก็รู้แล้วเนี่ยพี่น้อง
เอาขายของแล้ว
ถ้าไม่ดังจริงนี่ผมไม่ออกคลิปให้นะเนี่ยบอกตรงนะเพราะแกเป็นคนดังมากในตลาด
ไปให้มาสิ
ฝั่งโขงเนี่ย โอ้
30 บาท
ของไม่สวยไม่เอามาขาย
สวยนะคะแล้วหวานด้วยค่ะ
วันไหนถ้าไม่สวยส่งคืนทันทีเลยนะ
ส่งทันทีเลยค่ะ
เมื่อวานเห็นขับรถไปส่งเนี่ย
ส่งครับซื้อแอปเปิลมาเน่าค่ะ
โอ้ไม่ถูกใจใช่ไหม โอ้
เลยไปคืนค่ะ
เฮ้ย
8,000 ฝ่าค่ะ
พูดล่ะโอ
ค่ะซื้อมา 8,400ค่ะ
้ไม่ถูก ไม่สวย
ของไม่สวยค่ะไปเปี้ยงหน้าร้านเลยค่ะ
นั่นเห็นไหมเฮ้ย โอ้โห
ไม่สวยต้องไปเปี้ยงหน้าร้านนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะยกให้ป้าแตนคนเดียวคลิปผลไม้นี้ แน่นอนมากจริงๆไม่อยากจะเชื่อว่าโอ้โหขายดีขนาดนี้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
พี่น้อง นี่พนักงานขายกี่คนทั้งหมดอ่ะ1 2 3 4 5 5 6 คนพุ่นอ่ะ
มอไซค์นะคะเดี๋ยวเฉียวตูด
ไม่จะขายไม่ทัน โอ้สวยสวยสวย
เดี๋ยวป้าไป 35ลูกอร่อย
สวยมากเลยสวยมาก
เนาะอร่อยกรอบ
มีแค่นี้ใช่ไหม
สวยจริงๆ
หมดแล้วจะมี
แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นว่าร้านนี้เมื่อเช้าเนี่ยเป็นกล้วย เนี่ยเป็นกล้วยหอมหวีละ150 บาท แต่ตอนนี้มาเป็น สับปะรดเกิดขึ้นได้ยังไงครับก็เกิดขึ้นที่ตลาดลาวครับเพื่อนๆโอ้โหแน่นอนจริงๆครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆดูว่าโต๊ะนี้เป็นอะไรมาก่อน โต๊ะนี้เป็นกล้วย กล้วยนี่ประมาณ100 หวี กล้วยตัวนี้ประมาณ100 หวีแต่ตรงนี้มาเป็นสับปะรดได้ยังไงเพื่อนๆโอ้ พังหมดแล้ว ตรงนี้เละเทะหมดแล้วเหลือแต่ร้านแล้วตอนนี้เกือบหมดแล้วเนี่ยเกือบหมดแล้ว โอ้มื้อเช้านี่เยอะมากเลยนะเป็นภูเขา ลูกหนึ่งอะลูกใหญ่ภูเขาลูกใหญ่เลยเมื่อเช้าโอ้โหมันขายได้ยังไงเฮ้ยคนนี้มันขายได้ไงวะ เฮ้ยหมดได้ไงเนี่ยฮะ
อะไร
เฮ้ย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเนี่ย
อะไรคะ อะไรคะ
กูไม่อยากจะเชื่อเลยขายของนะเมื่อเช้ามันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ขายดีอ่ะ เขาบอกเป็นภูเขาเลยป้าแตนดูขายดี
โอ้โหเฮ้ย
ให้ป้าแตนพูดดินะ
ไอ้ อนุขายเป็นด้วยนั่นน่ะ
อ้าว
อ้าวไม่ใช่พระเอกโอ้ยไอ้หาทำไมมันหล่อจังวะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ยแตน หมดแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้เหรอ เจ๊
จ้ะ
โอ้โห
ขายดีค่ะของดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คุณเจ๊
สวัสดีค่ะ ของดีค่ะขายดีค่ะของอร่อยค่ะ
ต้อง ผมต้อง โอ้
ของอร่อยนะคะ
โหไม่อยาก มันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ
ลามาอุดหนุนที่นี่นะคะ
โอ้โห
ร้านนี้ร้านแม่แตน
โอ้ร้าน
ตลาดลาว
แตนตลาดลาวดอนเมืองใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ใครไม่รู้จักก็เชยแล้วใช่ไหม
ตลาดลาวดอนเมือง ใช่
โอ้ถ้าใครไม่รู้จักแม่แตนตลาดลาวดอนเมืองก็เชยมากเลยว่าตอนนี้เพราะคนดอนเมืองเขารู้จักกันเยอะ
เชิญเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็แล้วแต่แล้วพรุ่งนี้จะมีอะไรไหมหมูมีไหมหมู
หมูไม่มีค่ะพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ไม่มีหมูอ๋อปีนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ต้องกินไหวค่ะ
นี่เป็นร้านป้าแตนดอนเมืองครับเพื่อนๆคือแกขายของแบบ
หมูอาทิตย์หน้า
ไม่อยากจะเชื่อเหลืออยู่นิดเดียวพี่น้อง <coughs> นี่ ดู ของแกต้องขายไม่สวยแกไม่ขาย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไม่สวยไม่มาขาย
แกต้องใช้แบบ หวานด้วยเหรอเนี่ย
หวานเจี๊ยบค่ะ
ลูกอะไรอะเจ๊
สาลี่ค่ะ
อ๋อสาลี่สาลี่
สาลี่น้ำผึ้งค่ะ
สาลี่น้ำผึ้ง
หวานเจี๊ยบนะคะ
อือฮะ โอ
เชิญเลยนะคะมาที่ดอนเมืองได้เลยค่ะ
้ ดอนเมืองต้องมีร้านป้าแตนไม่ว่าแต่ไหว้จะ
ตลาดลาว
โอ้เทศกาลนี่ทุกเทศกาลเลยนะลงแบบเนี้ยนะ
เชิญนะคะพี่นง
จ้ะ
โอ้เจ๊เอาเลย อันนี้เป็นโอ้ต้องใส่เสื้อแดงด้วยเหรอ
จ้ะวันนี้กินต้องสีแดงนะคะ
โอ้ โอ้ดูร้านเขาก็รู้แล้วเนี่ยพี่น้อง
เอาขายของแล้ว
ถ้าไม่ดังจริงนี่ผมไม่ออกคลิปให้นะเนี่ยบอกตรงนะเพราะแกเป็นคนดังมากในตลาด
ไปให้มาซื้อ
ฝั่งโขงเนี่ย โอ้ ของไม่สวยไม่เอามาขาย
สวยนะคะ แล้วหวานด้วยค่ะ
วันไหนถ้าไม่สวยส่งคืนทันทีเลยนะ
ส่งทันทีเลย
เมื่อวานเห็นขับรถไปส่งเนี่ย
ส่งครับซื้อแอปเปิ้ลมาเน่าค่ะ
โอ้ ไม่ถูกใจใช่ไหม โอ้
เลยเอาไปคืนค่ะ 8,000 กว่าค่ะ
พูดล่ะ โอ้ไม่ถูก
ค่ะ ซื้อมา 8,400 ค่ะ
ไม่สวย
ของไม่สวยค่ะ ไปเฟี้ยงหน้าร้านเลยค่ะ
นั่นเห็นไหม โอ้ย โอ้โห
ไม่สวยต้องไปเฟี้ยงหน้าร้านนะคะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะยกให้ป้าแต๋นคนเดียว คลิปผลไม้นี้ แน่นอนมากจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อว่า โอ้โห ขายดีขนาดนี้ พี่น้อง นี่พนักงานขายกี่คนทั้งหมดอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหกคนพุ้นอะ
มอไซค์นะคะ
จะขายไม่ทัน โอ้ สวยสวย
เดี๋ยวป้าไป 35 ลูก อร่อย
สวยมากเลย สวยมาก
เนาะ อร่อยกรอบ
สวยจริงๆ แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อตรงนี้ เพื่อนๆ ก็คงจะเห็นว่า ร้านนี้เมื่อเช้าเนี่ยเป็นกล้วย เนี่ย เป็นกล้วยหอมหวีละ 150 บาท แต่ตอนนี้มาเป็นสับปะรด เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็เกิดขึ้นที่ตลาดลาวครับเพื่อนๆ โอ้โห แน่นอนจริงๆ ครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ